คำแนะนำเพื่อช่วยลดปัจจัยเสี่ยงของการกลับมาติดซ้ำของหมัด กำจัดเครื่องนอนและอุปกรณ์ต่างๆที่อาจเป็นที่อยู่อาศัยของหมัดตัวอ่อน เบาะรองนอนและผ้าห่มของสัตว์เลี้ยงเป็นประจำ ทำความสะอาดด้วยน้ำอุณหภูมิ หกสิบ องศาเซลเซียสขึ้นไป เป็นเวลาอย่างน้อย สิบ นาที ควรป้องกันเห็บและหมัดในสัตว์เลี้ยงทุกตัว ควรใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดหมัดชนิดที่ควบคุมหมัดได้ครบวงจร ทั้งไข่หมัด ตัวอ่อน ดักแด้ และตัวเต็มวัย เพื่อลดการกลับมาติดซ้ำของหมัด ขัดพื้น อุดรอยแตกของกระเบื้อง อิฐตามทางเดินในบ้าน รวมถึงดูดฝุ่นและทำความสะอาดพรม รวมทั้งพรมในรถยนต์เป็นประจำ จะช่วยลดปริมาณไข่และตัวอ่อนหมัดในสิ่งแวดล้อม บริเวณอื่นๆภายในบ้านที่ไม่สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้ เช่น โซฟาในห้องนั่งเล่น ควรนำออกไปผึ่งแดดทุกๆ สองถึงสาม วัน แสงแดดจะช่วยทำลายตัวอ่อนหมัด หลีกเลี่ยงไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในบริเวณที่คาดว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของหมัด เช่น ใต้ถุนบ้าน รวมถึงพุ่มไม้ต่างๆในบ้านควรมีแสงแดดส่องถึง เพียงเท่านี้หมัดก็จะไม่มารังควานเราอีกต่อไป